สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปโตะบอลเช้านะครับใครต้องการหลีกทางเลือกครับทั้งบอลบราซิลบอลอาร์เจนรวมถึงบอลอเมริกาใต้ช่วงเช้ากดติดตามช่องเราได้เลยนะครับวันนี้ก็คลิปเน้นๆสามทีมประจำวัน จันทร์นะครับที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับวันนี้มีทั้งบอลบราซิลแล้วก็บอลอุรุกวัยสองคู่นะครับแต่ถ้าใครต้องการนอกเหนือจากนี้เนี่ยหรือต้องการตัวเด็ดแบบ วี ไอ พี นะครับสามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับส่วนสามคู่วันนี้ครับคู่แรกเนี่ยไปที่เกมระหว่างเรดบูลบากาติโน่ครับเป็นอีกหนึ่งทีมในเครือข่ายของเรดบูลนะครับเจ้าของเดียวกับไลป์ซิกแล้วก็ซาบวกนะครับเป็นบอลบราซิลเซเรเอเจอกับเชียร่านะครับเตะเวลาหกโมงเช้าซึ่งก็แน่นอนนะครับ ตามตารางคะแนนเนี่ยไม่เกี่ยวนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยวันนี้จะเป็นการออกซองเกมแรกของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนบากาติโน่ได้เปรียบเรื่องของเล่นในบ้านฟอร์มช่วงหลังเนี่ยหลังจากอุ่นเครื่องมารวมถึงบอลดัตเนี่ยบากาติโน่เนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับคูเซโร่ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีชนะทางด้านจุดโทษกับซาวโฮเซ่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งเชียร่าครับมีแพ้นัดที่แล้วแพ้บาเอีย สองสาม นะครับแล้วก็มีเสมอกับทางฟอร์ตเดซ่า หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยบากาติโน่ยังเหนือกว่านะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยถ้าเช็ค head to head นะครับ สถิติช่วงหลังห้าครั้งเนี่ยบากาติโน่ชนะสองแล้วก็เสมอกันสามนะครับเรียกได้ว่าเชียร่าไม่เคยชนะเลยแล้วก็เซียร่าได้เพิ่งกลับขึ้นชั้นมานะครับดังนั้นวันนี้บากาติโน่เหนือกว่าพอสมควรซึ่ง ถ้าเช็คเรื่องของความพร้อมนะครับวันนี้เนี่ยเรดบูลบากาติโน่ก็ยังมีผู้เล่นหลักๆอยู่ครบนะครับไม่มีแค่นาธานเบนเดสคนเดียวเพราะนั้นวันนี้ก็จะจัดตัวหลักนะครับเป็นทางด้านกองหน้าอย่างยอนนะครับลงแล้วก็จับคู่กับฮัวทาโดครับกองหลังนะมีกราเบียลนะครับมีทางด้านยาควินทาน่านะครับตัวทั้งฝั่ง ทีมอย่างเชียร่าครับก็ไม่ได้มีสตาร์อยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยตัวเจ็บเยอะด้วยแล้วก็คงหลักๆคงต้องใช้ทางด้านเฟอร์นันโดซาบลาเล่นเป็นหลักนะครับแล้วก็มีตัวกัปตันทีมอย่างโลเลนโกตัว playmaker หมายเลขสิบอย่างลูคัสมุกนี่นะครับวันนั้นก็เกรดผู้เล่นเนี่ยยังยกว่าทางฝั่งบากาติโน่เหนือกว่าเพราะนั้นวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขนะครับทางด้าน ทีมอย่างบากาติโน่เหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ผมมองว่าปิดประตูแพ้เลยครับอยู่ว่าชนะหรือไม่ชนะคู่นี้เนี่ยถ้าใครใจเย็นๆหน่อยเชียร์เงื่อนไขเสมอนะเชื่อว่าน่าจะมีแค่เจ้ากับเจี๊ยนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเชียร์ที่เรดบูลบากาติโน่ครับจะเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้เชียร์บากาติโน่และสกอร์ต่ำตามภาษาบอลบราซิลเชื่อว่าน่ายิงกันน้อยนะครับบอลเพิ่งเปิดฤดูกาลส่วนคู่ที่สองนะครับ ไปดูที่ของปากของป่าของแปลกเลยครับเกมระหว่างทางด้านเซโลครับเจอกับทางด้านทีมอย่างมอนเตวิเดโอวันเดอเรอร์ครับคู่นี้เป็นฟุตบอลอุรุกวัยนะครับอเปอร์ตูล่าเตะเวลาตีห้านะครับซึ่งก็แน่นอนชื่อชั้นเนี่ยทีมอย่างวันเดอเรอร์เหนือกว่านะครับ ซี เอ เซโร่เนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นมาจากลีกรองนะครับตามตารางคะแนนเนี่ย ซี เอ เซโร่นี่อยู่อันดับที่แปดนะครับเพิ่งมีสิบแต้มส่วนทางฝั่งวันเดอเรอร์เนี่ยปีนี้อาจจะออกสตาร์ทไม่ดีอยู่อันดับที่สิบสี่มีเจ็ดแต้มแต่ยังก็ตามถือว่า วันเดอร์เลอร์เนี่ยเป็นทีมที่ใหญ่กว่านะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยแซโร่ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเสมอมิรามา หนึ่งหนึ่ง มีเสมอกับดานูบิโอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีเสมอกับทางแซโรยาโก้เนี่ย ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นช่วงหลังเกมลุกฝืดนะครับเจ้าถิ่นส่วนวันเดอร์เลอร์เนี่ยยังมีเกมที่ชนะทางด้านไซโยลาโก้ สามศูนย์ นัดที่แล้วเนี่ยเสมอกับโปเกโซ หนึ่งหนึ่ง เพราะนั้นก็ ฟอร์มโดยภาพรวมอาจจะไม่ดีพอๆกันนะครับแต่ก็ตามคู่นี้เนี่ยเช็ค head to head เจอกันมาช่วงหลังห้าครั้งเนี่ยวันเดอร์เลอร์ชนะถึงสามแล้วก็เสมอกันสองเรียกได้ว่าทางด้านทีมเยือนเนี่ยปิดประตูแพ้เลยนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยตามสถิติก็วันเดอร์เลอร์ดูเหนือกว่าด้านความพร้อมครับก็ผู้เล่น no name ทั้งคู่เนี่ยเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปได้เรียงอะไรเยอะใครบอกว่าแหมรู้จักผู้เล่น ซี เอ แซโร่กับทางด้านวันเดอร์เลอร์เนี่ยก็ถือว่าโกหกแล้วนะครับเพราะนั้นก็วิเคราะห์ตามเงื่อนไขของราคานะครับวันนี้เนี่ย ทางฝั่งมอนเตวิเดโอวันเดอร์เลอร์เนี่ยบุกมาเหนือกว่า ด้วยเงื่อนไขเสมอนะครับดูแล้วมีโอกาสจะชนะได้หรืออย่างแย่ๆคือไม่แพ้เพราะนั้นวันนี้เนี่ยให้เชียร์ไปที่มอนเตวิเดโอวันเดอร์เลอร์ครับจะเบียดชนะได้สักประมาณ หนึ่งศูนย์ นะครับและจัดที่สกอร์ต่ำเชียร์มอนเตวิเดโอวันเดอร์เลอร์และสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่สามนะครับยังอยู่ที่อุรุกวัยครับดูเกมระหว่างดีเฟนเซอร์ครับเจอกับทางด้านมีรามาครับดีเฟนเซอร์ก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับส่วนมีรามาเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาเตะเวลา เจ็ดโมงสิบห้า เพราะนั้นก็ดูชื่อชั้นทีมเนี่ยดีเฟนเซอร์เหนือกว่าเยอะนะครับตามตารางคะแนนเนี่ยก็ ดีเฟนเซอร์อยู่ในอันดับที่สี่นะครับมีสิบสี่แต้มส่วนทางฝั่งมิลามาอยู่สิบสองมีแปดแต้มเพราะนั้นดีเฟนเซอร์ก็ยังเหนือกว่าเป็นทีมกลุ่มลุ้นแชมป์ถึงแม้ว่านัดที่แล้วจะได้แค่เสมอกับทางดานูบิโอก็ตาม หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนมิลามาเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับแซโร่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีชนะทางด้านวันเดอร์เลอร์ สองหนึ่ง เพราะนั้นก็ฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยมิลามาเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่ว่ากลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยได้เช็ค head to head นะครับเป็นทางฝั่งดีเฟนเซอร์ชนะถึงสี่จากห้าครั้งหลังเลยนะครับ สามศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ และ สองศูนย์ เพราะนั้นดีเฟนเซอร์เจอทีไรมักจะทำได้ดีเวลาเจอมิลามาเหมือนบอลแพ้ทางนะครับ เพราะนั้นก็วันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขเป็นทางด้านดีเฟนเซอร์เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า คู่นี้จริงๆเขาขายบอลราคาแปลกครับเพราะว่าดีเฟนเซอร์เนี่ยแทบช่วงหลังสี่นัดหลังสุดไม่ชนะเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังถูกยกให้เหนือกว่าทั้งๆที่มิลามาเนี่ยฟอร์มดีนะครับสี่นัดหลังสุดไม่แพ้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะชนะได้สำหรับทางด้านดีเฟนเซอร์เจ้าถิ่นนะครับก็น่าจะเบียดได้สัก สองหนึ่ง เพราะว่าเกมรับไม่ดีทั้งคู่คู่นี้ให้ยิงกันเยอะสกอร์สูงนะครับเพราะนั้นก็เชียร์ไปที่ดีเฟนเซอร์และสกอร์สูงเพราะนั้นวันนี้ครับ เน้นๆ สามคู่นะครับของสเต็ปปะทะโต๊ะบอลเช้าวันนี้เนี่ยประจำวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ ย้ำอีกรอบนะครับใครต้องการตัวชัวร์เนี่ยสามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับส่วนสามคู่วันนี้เนี่ยเรดบูลบากาติโนกับทางด้านเชียร่าในบอลบราซิลเชียร์ที่บากาติโนครับจะชนะ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่สองนะครับเซโย ทางด้านเซโยมอนเตวิเดโอนะครับหรือ ซี เอ เซโร่เนี่ยเจอกับทางมอนเตวิเดโอวันเดอร์เรอร์เนี่ยคู่นี้ให้เชียร์ทางด้านมอนเตวิเดโอวันเดอร์เรอร์ครับจะชนะ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำส่วนคู่สามนะครับดีเฟนเซอร์เจอกับทางด้านมีลามาคู่นี้ให้เชียร์ทางด้านดีเฟนเซอร์จะเปลี่ยนหน้า สองหนึ่ง และสกอร์สูงนะครับนี่คือทัศนะสามคู่ประจำวันนี้นะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยถ้าตัวชัวร์ที่แจกกันหน้าช่องวันนี้จัดที่เรดบูลบากาติโน่ครับจะชนะเชียร่าได้นะครับดีไม่ได้จะชนะขาดดูให้เชียร์ที่บากาติโน่เป็นเน้นทีมเดียวประจำวันจันทร์นะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยใครอยากให้วิเคราะห์ลีกไหนคู่ไหนสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับแอดมินได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ